EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เรียกได้ว่าเป็น playlist ที่พยายามจะเอาใจทุกคนทุกเพศทุกวัยไปให้สุด เมลอนก็ต้องมานู่นนี่ก็ต้องมาบางคนบอกว่าพี่คะขอเพลงให้ฮึกเหิมหน่อย เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปซื้อสลากออมสินขอเพลงอะไรพระเจ้าตากเฮ้ยใช่เหรอ เฮ้ยมันใช่เหรอใช่เหรอตรงที่เราจะมียุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่เดี๋ยวความตั้งใจเด็ดเดี่ยวไปซื้อเฮ้ยไม่ใช่เวลานี้ไหม <coughs> เดี๋ยวจะพยายามหาเพลงที่ฮึกเหิมให้พอกันก็แล้วกันแต่อาจจะไม่ถึงจุดถึงขั้นพระเจ้าตากนะคะคุณผู้ฟัง เพราะ วันที่15เนี่ย15พฤษภาคมก็จะตรงกับวันพุธ จะเป็นวันสุดท้ายสำหรับใบสลากและสลากแบบดิจิทัลสำหรับสลากออมสิน1ปีนะคะที่เราจะฝากกัน1ปีเพื่อร่วมกันลุ้น รางวัลพิเศษกับธนาคารออมสินครบรอบนะคะฉลองครบรอบ111ปีที่เขาแจกโชคครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์กับ สลากออมสินพิเศษ1ปีลุ้นรับรางวัลมูลค่า111ล้านบาทสำหรับผู้ที่ฝากตั้งแต่1เมษายนจนถึง15พฤษภาคมนี้นะคะ16 1เมษายนที่ผ่านมาด้วยนะคะของปี67เนี่ย แค่นั้นนะ ราคา100บาทต่อหน่วยฝากครบกำหนดรับดอกเบี้ย 0.35 บาทต่อหน่วยหรือเรียกว่า 0.35% ต่อปี ดอกเบี้ยและเงินรางวัลเนี่ยรับเต็มๆไม่เสียภาษีออกรางวัลกันในวันที่16พฤษภาเพราะฉะนั้นลีลาของแต่ละคนที่จะทำให้ตัวเองฮึกเหิมและคิดว่าเราจะเป็นผู้ที่ได้ประกาศออกมาว่าฉันคือเจ้าของเงิน111ล้านเนี่ย ก็ฟาดฟันกันอยู่ตรงนี้คุณผู้ฟังก็เล็งจะไปซื้อพวกนี้บางคนก็จะไปบนตรงนั้นขอให้ทุกคนโชคดีถ้าคนมันจะได้มันจะได้ค่ะ แต่เราก็อยากให้เราได้เหมือนกัน <coughs> แต่เราก็จะแฟร์บอกทุกคนว่าเราไปฝากกันได้เลยนะวันนี้นะที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center 1115 หรือ www.gsb.or.th เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเราแฟร์ต่อกันรีบเดินทางไปจัดการไปซื้อผ่านแอปก็ได้นะคะคุณผู้ฟังแต่ถ้าจะกดแอปตอนนี้สำหรับใครที่ใช้ AIS อาจจะมีปัญหา เป็นบางเบอร์นะคะเมื่อกี้อ้อมก็มีปัญหาไปก็คือ ทำอะไรไม่ได้เลยแต่โทรออกผ่านไลน์ได้ แต่โทรศัพท์ใช้โทรโทรโทรไม่ได้เลยสักแอะ จนต้องใช้อีกวิธีหนึ่งใช้อีกเบอร์หนึ่งโทรเข้าไปใน call center แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเป็นบางเบอร์นะคะบางเบอร์อาจจะใช้อินเทอร์เน็ตอะไรของเขาได้อะไรอะไรแต่บางเบอร์ก็ใช้โทรศัพท์ไม่ได้อ๋อและแจ็คพอตลงฉันนั่นหมายความว่าถ้าคุณกำลังจะจ่ายเงินใครแล้วคุณใช้ระบบเครือข่ายไม่ได้อะ การมีแอปอยู่กับตัวก็ไม่ได้ช่วยถ้าไม่มีเงินสด <coughs> ยังไงซะไปไหนก็ยังต้องพกพาเงินสดติดตัวบ้างนะคะคุณผู้ฟังสักนิดหนึ่ง ระบบดีแต่แอปเจ๊งก็เจ๊งแอปไม่เจ๊งแต่ระบบใช้ไม่ได้มันก็เจ๊ง เงินสดเท่านั้นค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม นิกาโอครีมเปลี่ยนสีผม ไม่มีแอมโมเนีย กลิ่นไม่ฉุน คูเรียไลท์จากไปรษณีย์ไทย ส่งรสชาติไทยไปไกลทั่วโลก และสินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
ขอบคุณทุกสายทุกวันพุธที่โทรเข้ามานะคะ ฟังไปพร้อมๆกัน3ทุ่มถึง5ทุ่มกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มนิกาโอครีมเปลี่ยนสีผมไม่มีแอมโมเนียกลิ่นไม่ฉุน คู่เหลี่ยไลท์จากไปรษณีย์ไทย ส่งรสชาติไทยไปไกลทั่วโลก สินเชื่อรถยนต์ UOB Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ตอนนี้5โมงเย็นกว่าๆแล้วของวันศุกร์ก็ต้องบอกคุณผู้ฟังว่าขอให้คุณเตรียมตัวเข้าสู่โหมดพักผ่อนนะคะ หลับให้สบาย พักผ่อนให้เต็มที่ใช้เสาร์อาทิตย์ในการหยุดที่จะเลือกจะถ้าทำอะไรหรือไม่ทำอะไร ก็เรื่องของเราเรามีสิทธิ์เลือกนะคะ เราอาจจะเลือกหยุดมากไม่ได้ แต่ เราต้องมีจังหวะได้เลือกบ้างคุณผู้ฟัง ที่เราเป็นคนกำหนดชีวิตของเราสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะคะ เราจะได้รู้สึกว่า เราไม่ได้ต้องทำเพื่อคนอื่นเสมอ เรายังมีโอกาสทำเพื่อตัวเอง สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ดี สนับสนุนให้ทำนะคะ ส่วนข้อความของคุณผู้ฟังที่บอกว่า รู้สึกมันมีปัญหาเกี่ยวกับการส่งข้อความไม่รู้ว่าเพราะอะไร ก็ข้อความที่คุณผู้ฟังสงสัยว่าเอ๊ะลองส่งอีกครั้งหนึ่งมันถึงเรียบร้อยนะคะ คือตอนนี้เรากำลังปรับอะไรมันเพิ่งรีเซ็ตกันมาใหม่นิดนึง อาจจะส่งมาบ้างไม่มามั่ง แต่เมื่อมาเราจะพยายามอ่านให้ครบนะคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นความพยายามอยู่ที่ไหนเรายังพยายามต่อไปเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้น สามารถส่งมาแบบนี้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินนะคะ ขับรถด้วยความปลอดภัย ไปไหนขอให้มีความสุขและปลอดภัยกลับมาเจอกันวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวอยู่ต่อกับน้องดาวถูกไหมพี่อัน คนสวย สวัสดีค่ะ เอาวันนี้ไม่ใช่วันนี้น้องไม่ใช่ดับเป็นเซฟเหรอ อ่ะอันกดบอกพี่ก็ได้ พี่จะต้องลาแล้วอันเลย วันนี้เคเบิลนะคะ เดี๋ยวขอเพลงต่อกับเบิลค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
อย่าปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวเลยนะคะ คนน่ารักอย่างหนูไม่มีแฟนได้ไง คนน่ารักอย่างหนูถูกมองข้ามไปได้ยังไง จะให้หนูเป็นแฟนที่ตลกก็ได้นะ จะให้เป็นแฟนที่ดีมีสาระ อากาศแบบนี้ปล่อยคนน่ารักอย่างหนูให้อยู่คนเดียวได้ไง
ใครใครเขาก็ถามใครใครเขาก็ตามว่าชีวิตตอนนี้ของผมนั้นเป็นยังไงอยากมีแฟนสักคนให้เป็นตัวเป็นตนแต่ก็ยังไม่รู้จะไปหาจากไหนคนไม่มีแฟนชูมือให้ดูคนที่มีแฟนผมไม่อยากรู้คนน่ารักอย่างหนูมีแฟนหรือยังถามหน่อย
คนน่ารักอย่างหนูไม่มีแฟนได้ไง คนน่ารั กอย่างหนูถูกมองข้ามไปได้ยังไง จะให้หนูเป็นแฟนที่ตลกก็ได้นะ จะให้เป็นแฟนที่ดีมีสาระ อากาศแบบนี้ปล่อยคนน่ารักอย่างหนูให้อยู่คนเดียวได้ไง
ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่แค่ยังไม่โดน ที่ผมนั้น alone เพราะยังไม่ถูกใจ อยากมีแฟนสักคน ให้เป็นตัวเป็นตน แต่ว่าคนคนนั้นก็ไม่รู้อยู่ไหน คนไม่มีแฟนชูมือให้ดู คนที่มีแฟนผมไม่อยากรู้ คนน่ารักอย่างหนูมีแฟนหรือยังถามหน่อย